สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel วรทิพย์แทรกเตอร์ขายรถแทรกเตอร์มือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชรอยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยนะคะ ที่ร้านวรทิพย์นะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสาม เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็วันนี้เป็นวันสงกรานต์เนาะวันปีใหม่ไทยนะคะ สวัสดีพี่ๆวันสงกรานต์ด้วยนะคะ ทางร้านเราเปิดให้บริการตามปกตินะคะ วันสงกรานต์เราก็เปิดทำการนะคะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เปิดทุกวันเลยนะคะมาเยี่ยมชมหน้าร้านกันได้นะคะ มาทดลองขับ มาชมสินค้าได้ทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นนะคะ ก็ร้านเปิดตลอดเลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ หนูก็จะพามาชมสินค้าเข้าใหม่นะคะ เรียงคิวกันมาจ่อพร้อมที่จะรีวิวกันเลยนะคะ มี แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด สองคันนะคะ มีคันบนแล้วก็คันล่างนะคะ เป็นตัว ดี ที ทั้งคู่เนาะ จดทะเบียนปี หกหนึ่งหกสอง นะคะ หน้าไมล์ สามถึงสี่ร้อย นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็หนูได้อัดรีวิวไว้แล้วนะคะสำหรับ สี่สิบ เนาะอยู่คลิปก่อนหน้านี้ สอง คลิปนะคะ ลองไปเลือกชมกันได้นะคะ หนูอัดรีวิวไว้หมดแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้เราจะพามาชม แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที นะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที เซตนี้เข้ามาบอกได้เลยว่ารถสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ รถสวยๆทั้งนั้นเลย แต่สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถทำสีเนาะสำหรับคันนี้ต้องแจ้งพี่ๆตรงนี้ไว้เลยนะคะว่า สี่เจ็ด คันนี้เป็นรถทำสีนะคะ จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะคะปี ห้าหก นะคะ มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลย เป็นตัว ดี ที นะคะ สี่สิบเจ็ด แรงม้าจากค่ายคูโบต้าค่ะ หน้าไมล์อยู่ที่ เก้าร้อย กว่าๆอุปกรณ์ สอง ชิ้น มาพร้อมใบมีดดันดินหน้าทางร้านเราติดให้เป็นของใหม่เลยนะ สำหรับใบมีดดันดินหน้าทางร้านเราใส่ให้เป็นของใหม่เลยเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังนะคะ ทางร้านเราใส่ให้เป็นผ่านห้าคูณยี่สิบสี่ ยี่ห้อ ซี เอ็ม ที เนาะ เดี๋ยวหนูขึ้นรูปให้ชมนะคะ อันนี้พาชมหน้าไมค์กันก่อนนะคะ เก้าร้อยสี่สิบสาม ชั่วโมงการทำงานค่ะอันนี้เดี๋ยวหนูขึ้นรูปผ่านให้ชมตรงนี้เลยนะคะ ด้านขวาล่างตรงนี้เนาะห้าคูณยี่สิบสี่ นะคะ ยี่ห้อ ซี เอ็ม ที เป็นผานมือสองนะคะ แล้วก็ในส่วนของ เอ่อตรงล้อยางนะคะล้อยางทั้งสี่เส้นทางร้านเราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะ ใส่ให้เป็นของใหม่เลยนะคะ ยี่ห้อ เอ็น ดี อาร์ ค่ะ นี่ให้ชมใบมีดดันดินหน้าของใหม่เลยนะ ใบมีดดันดินหน้าของใหม่เลย แล้วก็อุปกรณ์ครบเลยนะคะ ใบมีดดันดินหน้าของใหม่ แล้วก็อุปกรณ์ด้านหลังให้เป็นผานห้ายี่ห้อ ซี เอ็ม ที เนาะ เป็นยี่ห้อที่พี่ๆหลายท่านต้องคุ้นหูคุ้นตากันอย่างแน่นอนนะคะ ยี่ห้อนี้เขาเป็นแบรนด์ดังเนาะ สภาพรถก็พร้อมใช้งานนะคะ สภาพรถพร้อมใช้งานเลย ไม่ว่าจะเป็น พี ที โอ ไฮดรอลิกยกขึ้นลง เครื่องใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ เราจะมีคลิปวิดีโอการขับรีวิวให้ชมสักเล็กน้อยนะคะ พี่ๆก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ อย่าเพิ่งกดปิดกันเนาะ ลองไปชมคลิปวิดีโอการขับกันก่อนนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ราคาก็อยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ๆ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมส่งฟรีถึงบ้านเลยนะ พร้อมส่งฟรีถึงบ้านเลยนะคะ ไม่ว่าบ้านพี่ๆจะอยู่ไกลแค่ไหนนะคะ ทางร้านเราก็ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านแน่นอนนะคะ หายห่วงแน่นอนนะคะ สั่งซื้อสินค้าจากทางร้านเราเนาะ ทางร้านเรารับจองออนไลน์ด้วย ถ้าพี่ๆไม่สะดวกที่จะเดินทางมาสามารถที่จะจองออนไลน์กันได้นะคะ โอนมัดจำมาจอง หนึ่งถึงสองหมื่น ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับรถนะคะ ไม่สะดวกที่จะเดินทางมาเนาะ ช่วงนี้ติดโควิดกันก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สามารถที่จะจองออนไลน์กันได้นะคะ ทางร้านเรามีบริการส่งถึงหน้าบ้านเลยนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะคะ ท้ายคลิปเราจะมีคลิปวิดีโอการขับรีวิวด้วยเนาะ อย่าลืมไปชมกันได้นะคะ แล้วก็พี่ๆท่านใดที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วเกิดอาการหิวๆนะคะ หนูขอขายของซะเลยเนาะ ตอนนี้หนูทำเป็นกล้วยกรอบนะคะ บายกล้วยฉันด้วยนะคะ เข้าไปอุดหนุนหนูกันได้นะคะ นี่เลยมีกล้วยอมน้ำผึ้งนะคะ มีรสกระเทียมพริกไทย กล้วยเบรกแตก แล้วก็รสบาร์บีคิว ถุงละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ อร่อยสุดๆเลยนะคะ ติดใจแน่นอนนะคะ ถุงละ สามสิบห้า บาท แอดไลน์ตามนี้เลย มีบริการส่งแฟลชถึงหน้าบ้านด้วยนะ